เอาล่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ครับ เราอยู่ในเกมRung Seaนะครับ นี่กด play ไปเลย และใช่ครับ นี่คือเกมRung Seaครับคุณผู้ชม หลังจากที่หายจากการอัปเดตไปยาวนานเขากลับมาอีกแล้วคุณผู้ชมพร้อมกับของใหม่ที่บอกเลยว่าทำง่ายมากอะคือแบบโคตรง่ายนะฮะอ่ะแต่ว่าแจกโค้ดก่อนนะฮะโค้ดใหม่นะฮะนี่ B2 ใส่ไป ผมเคยใส่ไปแล้วนะครับผมนะมันก็จะได้คูณ2 drop มาเนี่ยจำไม่ได้ว่ากี่นาทีฮะแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่18นาทีนะฮะโอเคมา แล้วก็ของใหม่วันนี้เราจะมาสอนทำมีอะไรบ้างฮะมีนี่ฮะช้อน มันคือผีช้อนคุณผู้ชม แล้วก็มีนี่เครื่องบิน B2 แต่อันนี้เดี๋ยวจะสอนเพราะว่ามันง่ายมากนะฮะแต่เรามาสอนทำช้อนก่อนดีกว่าคุณผู้ชม มี SCP-096 เลยนะเนี่ยนี่ฮะตรงนี้คืออัปเดตที่แอดมินบอกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างฮะอันนี้คืออะไรคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกว่าคืออะไรฮะแต่อันดับแรกเราไปดูวิธีการทำช้อนกันดีกว่าคุณผู้ชม แต่ก่อนจะไปทำเรามารีวิว skill กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมนี่ท่าฟันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคงเห็นท่าฟันกันมาแล้ว และนี่คือ skill ฮะ <laughs> เป็นการปล่อยหน้ายิ้มแบบหลอนๆออกไปนะฮะแล้วก็ skill X <laughs> ก็กินเกียร์นี้นะแล้วดูเหมือนว่าจะแรงด้วยนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่าคุณผู้ชมนะอย่างแรกนะฮะอันนี้อะไรเนี่ย Fake Data อ๋อใคร Data Bug มากดตรงนี้นะฮะวิธีทำนะครับ ตรงนี้คือเกาะแรกใช่ไหมคุณผู้ชมมาตรงนี้ฮะตรงนี้คือเกาะทรายนะคุณผู้ชมเห็นเกาะตรงนู้นปะไกลๆอ่ะตรงนู้นอ่ะให้คุณผู้ชมไปที่เกาะตรงนั้นนะครับผมนะมันจะมีผีให้เราไปตีนะครับนะพอคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับผมนะผีมันจะวิ่งเร็วมากแล้วเราจะโดน one shot ทีเดียวตายเลยนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมขึ้นมาบนนี้ฮะนี่ตรงที่มันมีคนนอนสลบอยู่ตรงนี้ เราก็ทำการเนี้ยใช้ skill อะไรก็ได้ทำให้โดนมันอย่างผมจะใช้โดเรมอน skill X อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมสมมุติคุณผู้ชมตีไปแล้วใช่ไหมมันจะมีโอกาสได้อันนี้ คือมันเขียนว่าช้อนฮะช้อนแบบภาษาไทยเลยฮะถ้าฝรั่งมาเล่นก็จะงงๆหน่อยนะช้อนอะไรวะอะไรคือช้อนเขารู้จักแต่ spoon นะมันจะ drop เป็นช้อนแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็กดใช้ไปเลยปั๊บแล้วเราก็ไปกดรับ item ได้ที่เกาะแรกนะฮะจุดรับ item นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับจุดรับ item มันอยู่ตรงไหนนี่ฮะนี่เกมนี้มันไม่ใช่เป็นกระเป๋าแบบให้กดเป็นปุ่มอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่ตรงนี้มันจะมี inventory แล้วกดไปเนี่ยมันก็จะมี accessory ฮะมีกระเป๋าซอสกระเป๋า power นะครับนี่มันจะอยู่ที่ช่องซอสนะฮะนี่ตรงนี้ spoon นะ spoon นะฮะ โอเคผมของชิ้นถัดไปนะที่ผมจะมาสอนหาก็คือนี่ฮะ เครื่องบินฮะ นี่เครื่องบินที่แบบ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องบินนะแต่มันน่าจะเป็นเครื่องบินที่โหดมากนะฮะ เป็นเครื่องบินในเกมนี้นะฮะ วิธีทำเนี่ยง่ายมากเราไม่ต้องไปเสีย damage อะไรนะคุณผู้ชมนะแต่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีดีอะไรนะอันดับแรก มันบินได้ฮะ แต่คุณผู้ชมเห็นบินเอ๊ะมันก็ธรรมดานี่หว่านะ กด F มันจะเป็นการบินใช่ไหมแต่พอคุณผู้ชมกด skill X ดูฮะดูความเร็วมัน มันจะพุ่งปวดแบบนี้เลยคุณผู้ชมบินโคตรเร็วนะฮะแล้วถ้าเราอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็กด X อีกทีนี่ความเร็วก็จะกลับมาเท่าเดิมนะครับและที่มันเท่เลยของเครื่องบินนี้นะคุณผู้ชมรู้ไหมคืออะไร ดูนะสมมติผมอยู่เกาะนี้ใช่ไหม แล้วเรากด skill C กดรัวๆได้เลยคุณผู้ชม มันจะเป็นการปล่อยระเบิดออกมาอย่างนี้คุณผู้ชมดู แล้วคือมันโดนเยอะอยู่นะมันไม่ได้โดนแบบน้อยๆนะคุณผู้ชม นี่เป็นการทิ้งระเบิดลงมานะฮะจากเครื่องบินนะฮะ โคตรเท่คุณผู้ชมเหมือนแบบใครที่ชอบเครื่องบินน่าจะชอบของชิ้นนี้นะฮะ โอเคใครรู้บ้างว่าเครื่องบินนี้มันคือเครื่องบินอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคุณผู้ชมนะ อันดับแรกนะฮะวิธีการทำให้คุณผู้ชมตามผมมาฮะ ให้เรามาที่เกาะตรงนี้มันจะมี ประตู Minecraft อยู่ให้คุณผู้ชมหาเกาะที่มีประตู Minecraft แบบนี้ แล้วคุณผู้ชมก็ตรงไปตรงไปด้านหลังประตูเนี่ยตรงไปเรื่อยจนกว่ามันจะแบบน้ำทะเลหายไป ตรงไปเนี่ย มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นร่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม นี่ให้คุณผู้ชมครับผมทำการนะ นี่เห็นไหมหาเนี่ยมันคือชิ้นส่วนของเครื่องบิน เป็นซากเครื่องบินนะแต่ผมดูไม่ออกทีแรกมันเป็นเครื่องบินขึ้นสนิมนะนี่ พอคุณผู้ชมเจอแล้วนะฮะลองเข้ามาใกล้ๆนี่มันจะมีให้กดเก็บ เราก็กดเก็บไปเลยคุณผู้ชมกดครั้งเดียวพอนะคุณผู้ชมนะแล้วมันก็จะไปอยู่ในกระเป๋านะให้คุณผู้ชมกลับไปที่เกาะแรก นี่ครับผม มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ที่หมวดหมู่accessory นะฮะคุณผู้ชมนี่ มันจะอ่านว่า B2 ฮะชื่อเหมือนโค้ดเราเลยนะมันคือเครื่องบินนะแล้วก็ของอีกอย่างหนึ่งฮะที่เราจะมาสอนหาวันนี้ นี่เลยเดี๋ยวจะรีวิว skill ก่อน และผมเชื่อว่ามันน่าจะโหดมากด้วยมันจะอยู่ที่หมวดหมู่ power เนี่ย SCP 096 ครับผม อันนี้เป็นของใหม่ที่เรียกได้ว่าตอนแรกที่มาเนี่ยทำโคตรยากฮะผมแบบทำแบบแทบไม่ไหวนะคุณผู้ชมดูก่อนนะคุณผู้ชมนะ ดู skill มันก่อนนะ cooldown เร็วมากคุณผู้ชม มันจะเป็นการวิ่งไป กัดเหรอวะ SCP 096 มันทำอะไรวะคุณผู้ชม มันเข้าไปทำลายคู่ต่อสู้ไม่รู้นะฮะแล้วมันก็จะมีเสียงแบบกรึกกรึกแบบนี้ด้วย เห็นป่ะได้ยินป่ะ อ่ะนี่นะฮะแล้วก็ skill X นะครับ อ๋อ เป็นการปล่อย SCP-096 ไปแบบนี้เลย นะครับ ผมว่า damage น่าจะแรงมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีเสียงออกมาด้วย ดูใหม่นะ โอ้โห ผมว่าตึงนะ skill อาจจะดูธรรมดาแต่อาจจะโหดก็ได้ เพราะผมก็ยังไม่เคยเอาไปลองกับบอสโหดๆนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการทำกันเลยฮะ วิธีการทำคุณผู้ชมเตรียมแค่อย่างแรกฮะ Lucky Beast ฮะ นี่ มาซื้อตรงนี้ฮะ ราคาเท่าไหร่เนี่ยพันล้านนะ ราคาพันล้าน นี่กดซื้อไปนะฮะ นี่คุณผู้ชมก็ได้มาละ Lucky Beast พอคุณผู้ชมได้มาแล้วใช่ไหมก็อ่ะเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะฮะแต่ผมจะทิ้งไว้เพราะว่าผมได้แล้วนะฮะ จากนั้นนะคุณผู้ชมไปหาลุงมีดฮะ ลุงมีดนี่วิธีหาคือเรามาสุ่มตรงนี้ อันนี้จะง่ายที่สุดนะ มาสุ่มตรงนี้นะฮะ random item เนี่ย มันใช้เงิน500,000 ล้านคุณผู้ชม มันจะใช้เงิน500,000 ล้าน ซึ่งเงินเกมนี้ไม่รู้หายากหรือเปล่านะครับนะ เออเนี่ย พอคุณผู้ชมซื้อมาแล้วนะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่เหมือนว่ามันจะมีวิธีหาอีกวิธีหนึ่งก็คือการตีพวกมอนต่างๆนะแต่ไม่รู้โอกาสดอกนะ เอยโอกาสออกนะ โอกาสออกน่าจะยากมากๆนะ นี่ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ จากนั้นพอคุณผู้ชมได้แล้วใช่ไหมให้คุณผู้ชมว่าผม มาที่เกาะนี้ฮะ เกาะชาโดว์ฮะ เกาะที่เขาเขียนไว้ตรงป้ายอัปเดตเนี่ย นะมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชมหานะ มันจะมีรูปปั้นแบบนี้ เห็นไหม พอคุณผู้ชมหาเกาะที่มีรูปปั้น เทพเงาแบบนี้แล้วนะ มาตรงนี้ฮะ บิดมาตรงนี้ นี่เฮ้ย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 เผลอกด X นี่ฮะ หยุดบิน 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 เครื่องบินล่มครับคุณผู้ชม นี่ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห แสงแดดแยงตามากฮะคุณผู้ชมนี่ ตรงนี้มันจะมี NPC ที่ค่อนข้างจะกลมกลืนไปกับสีผิวฮะ ถ้าไม่สังเกตดีๆอาจจะไม่เจอฮะ เขาจะบอกว่าเราต้องใช้เนี่ยนะฮะ Please give me ลุงมีดแล้วก็ทำการถือลุงมีดหรือว่าไม่ต้องถือก็ได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็กด E ไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย มันจะมีเสียงแบบนี้แล้วเราก็จะตกลงมาเราก็จะทำอะไรไม่ได้ เหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งฮะ นี่เราตายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือเราตายแล้ว แล้วเราก็จะไปโผล่ที่ไหน นี่ฮะ มันจะวาร์ปเรามาที่เฮลฮะ นรกฮะ แต่ไม่รู้นรกยังไงนะฮะ นี่ มันจะมีพระอยู่เยอะเลยนะฮะ โอเคคุณผู้ชม อย่างแรกนะ ให้คุณผู้ชมตามผมมาฮะ หันมาที่พระพุทธรูปตรงนี้นะฮะ จากนั้นให้คุณผู้ชมฮะ กราบพระพุทธรูปทีหนึ่งฮะ จากนั้นทำการกระโดดขึ้นมา บนเศียรของท่านฮะ อ่ะ ไหนวะ ใช่องค์นี้เปล่า น่าจะองค์นู้น นี่ครับเราก็ทำการ กระโดดขึ้นมาบนเศียรของท่าน นี่ฮะมันจะมีให้เรากดเก็บ ถังฮะนี่ถังมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ สังฆทาน แล้วเราฮะ ให้ออกมาจากวัดฮะออกจากวัดน่าจะออกด้านนู้นนะฮะ ให้เราถือถังไว้นะ แล้วให้คุณผู้ชมเดินตามผมมานะมันจะมีผีด้วยนะแต่ว่าตอนนี้แอดเขาอัปเดตให้ง่ายขึ้นแล้วนะตอนอัปเดตที่แล้วแบบแทบจะทำไม่ได้เลยนะครับผมนะนี่ ตามผมมานะคุณผู้ชมให้เราฮะเดินตรงทางที่มันโล่งๆแบบนี้ มันจะมีทางบอกเราก็คือมันจะเป็นทางโล่งๆแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเดินมั่วๆเนี่ยอาจจะไม่ได้นะฮะ อาจจะไปชนกับกำแพงล่องหนฮะให้เดินตามทางโล่งๆที่เขาแบบทำทางมาให้เราเดินนะ เดินแบบนี้เลยนะ ตรงไหนที่เราเห็นว่ามันมีสิ่งกีดขวางก็อย่าไปเดินนะ ให้เดินตามทางโล่งๆแบบนี้เดินตามผมได้เลย นะฮะ เดินมาเดินมา ซึ่งบรรยากาศนี่โอ้โหเหมือน MV เพลง5นาทีบรรลุธรรมเนี่ย เมฆนี่แบบเคลื่อนที่โคตรเร็ว แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นนรกยังไงนะ เกมนี้คือเราต้องไปทำบุญคุณผู้ชม เราต้องไปทำบุญ แต่ถือว่าง่ายอยู่อันนี้ถือว่าง่ายไม่ยากมาก แค่ลุงมิตรอาจจะหายากนิดหนึ่งในการมาที่นี่ฮะ คุณผู้ชมจะยอมแลกลุงมิตรมาเพื่อมานรกหรือเปล่า อันเนี้ยพอเราเดินมาตามทางใช่ไหม ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงวัดแล้วนะฮะ ข้างหน้ามันก็จะมีผีอยู่นะครับนั่นเห็นป่ะ ซึ่งผีมันก็จะเดินช้ามากๆคุณผู้ชมให้เราเนี่ยนะฮะรีบเดินมาเลยฮะ อย่าพยายามอย่าไปใกล้มันนะ แล้วก็กดเดินแบบไม่ต้องหยุดเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะวันช็อตเราครั้งเดียวตายได้เลยนะ แต่มันเดินโคตรช้าเลยเห็นปะ มันเดินไม่ทันเราแน่ๆนะ แต่เราต้องระวังนะคุณผู้ชม นี่ถ้าเรากดหยุดเดินเมื่อไหร่สตันไปแป๊บเดียวเราอาจจะพลาดท่าให้มันได้ จากนั้นให้คุณผู้ชมครับ ทำการหา มันจะมีอยู่กุฏิหลังหนึ่งคุณผู้ชมที่จะมี ผมทายว่าหลังนั้นถ้าจำไม่ผิด มันจะมีหลังหนึ่งฮะที่มันจะมีที่ให้เราเนี่ยทำบุญ ผีโอ้ผีเหมือนจะไม่ตามมาหรือเปล่า ไม่ตามมา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตรงนี้หรือคุณผู้ชมก็ลองหาดูก็ได้นะฮะคุณผู้ชม มันจะมีโอกาสนะ นี่มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวหาขอเวลาหาแป๊บนึงนะคุณผู้ชม เจอแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะอยู่กุฏิหลังนี้นะฮะ ก็ลองอ้อมมาดูฮะมันจะอยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ตรงนี้ เราก็ทำการถือถังเนี่ยหรือว่าไม่ต้องถือก็ได้มั้งเนี่ยแล้วกดถวายไปเราก็จะได้รับแบตมาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้เลยนะฮะจากนั้นให้เราออกเกมไป แล้วก็กลับเข้าไปซื้อปกติ พอเรากลับมาที่เซิร์ฟปกติแล้วนะคุณผู้ชมนะ เราใช้แค่อย่างเดียวนะฮะไอเทมก็คือ Lucky Beast ที่ผมบอกให้ซื้อไปตอนนั้นนะแต่นี่คืออะไรปะ ฮะบวกนี่คืออะไรปะอ๋อก็คือถ้าจะซื้อกี่อันก็กดบวกอ๋อ get ละ get ละคุณผู้ชม พอคุณผู้ชมได้ Lucky Beast มาแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็ไปได้รับแบบจากการทำภารกิจเมื่อกี้แล้วนะ ให้คุณผู้ชมฮะไปที่เกาะลาวา เกาะลาวาอยู่ตรงไหนผมหาไปหนึ่งนี่ฮะอยู่ตรงนี้ นี่เกาะแรกฮะเฉียงมาตรงนี้นี่เกาะลาวา จากนั้น มาตรงนี้ฮะ โอ้เครื่องบินใหญ่เกะกะเหลือเกิน <laughs> นี่ฮะ เราจะเจอกับแซดเบคอน แซดเบคอนบอกว่าฉันต้องการก็อดซิลล่าแบทนะก็อดซิลล่าแบทหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่ผมขึ้นมานะ ก็ที่เราไปรับมาจากการทำภารกิจนั่นแหละก็ทำการกด get ไปเลยนะอันนี้ผมรับแล้วมันก็จะบอกว่าคุณได้รับไปแล้วคุณมีมาแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะดู skill อีกรอบก็ได้นะนี่ skill จะเป็นการวับ เราต้องเข้าไปใกล้ๆมอนนิดนึงนะ เข้าไปหักคอมันอย่างนี้ หักหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม โดนปลากัดคุณผู้ชม <laughs> ปลากัดนะฮะโอเคคลิปนี้ครับเดี๋ยวขอลาไปก่อนแป๊บนึง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมไปใส่โค้ด B2 กันนะมันจะได้ดอกคูณ2ฮะจะได้หาช้อนง่ายๆคุณผู้ชมคลิปนี้ขอบคุณผู้ชมที่มารับชมทุกท่านนะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เรากับช่องของผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ